بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله อันดับแรกนะครับก็ขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆนะครับที่ได้มีโอกาสเจอกับพี่น้องนะที่สบต.ในวันนี้นะครับวันนี้ผมคุยในมุมมองมุสลิม แต่เพื่อให้พี่น้องต่างศาสนิกได้ร่วมรับฟังด้วย บอกทำงานทำเงินและมีคุณธรรมด้วย อันดับแรกเลยเราในฐานะมุสลิม นะครับ เป้าหมายหนึ่งวันนี้พี่น้องที่รักครับที่เราอยู่บนโลกวันนี้เนี่ย มุสลิมเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งว่าเราจะไม่อยู่ถาวร ไอ้คำว่าไม่อยู่ถาวรเนี่ยผมเชื่อว่าศาสนาไหนก็เชื่อว่าไม่ถาวร เพราะถ้าโลกนี้ถาวรป่านนี้คนแก่คงเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลย70เราก็ไป80เราก็เดินไม่ไหว สุดท้าย มีเหลือไม่กี่คนพี่น้องที่อายุถึง100 ปี เราจึงเชื่อมั่นเสมอว่าโลกวันนี้ที่เราอยู่มุสลิมเรียกว่าโลกดุนยา ดุนยาคืออะไรครับในวันนี้ที่เรามีชีวิต ก่อนที่เราจะตายลง ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่อัลลอฮ์ให้ทำผลงานมากที่สุด เพราะเมื่อใดตายไปแล้วนั่นคือหมดในการทำผลงาน เหมือนพี่น้องรับราชการเนี่ย ช่วงเวลาสร้างผลงานคือก่อนเกษียณ หลังเกษียณไปแล้วต่อให้ทำดียังไงมันก็ไม่ได้ซีขึ้นแล้ว และจะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับหน้าที่การงานของเราเลย ดังนั้นช่วงอายุราชการมีกำหนดช่วงเวลาชีวิตก็มีกำหนดเช่นกัน เมื่อกำหนดเวลาชีวิตอย่างนี้พี่น้องที่รัก ท่านนบีจึงบอกเพื่อให้เราเข้าใจ และเดินหน้าอย่างมีเป้าหมายมากที่สุด บอกว่าคอยรุนนัส มนุษย์ที่ดีที่สุด ในมุมมองของคนมุสลิม ท่านนบีมุฮัมมัดจึงบอกว่าอันฟะอูฮุมลินนัสนะ คือ ผู้ที่สามารถยังประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ได้มากที่สุด ดังนั้น วันนี้เราจึงถามตัวเองครับว่า เราอยู่บนโลกนี้เนี่ย ไอ้คำว่ากอบโกยมีทุกคน ไม่มีคำว่าไม่มีฮะ ทุกคนต้องการกอบโกยไม่กอบโกยคือคนบ้า คนบ้าที่เดินบนถนนวันๆเขาไม่กอบโกยอะไรเลย เขาเจออะไรเขาหยิบกินได้แต่เรายังสติสัมปชัญญะต้องกอบโกย กอบโกยเพื่ออะไรปฏิเสธไม่ได้คือเลี้ยงชีพ แต่ สิ่งหนึ่งที่เราต้องถามตัวเองครับว่า วันนี้เราให้ประโยชน์อะไรกับเพื่อนมนุษย์หรือยัง อิสลามจึงมีคำสอนหนึ่ง ที่ผมพูดว่า Islam เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนพุทธไม่สอนนะครับ แต่พูดเพราะผมเป็นมุสลิม จึงเอาหลักคำสอนมาและผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนสอนเหมือนกันในเรื่องให้ประโยชน์ และบอกว่า วันนี้เนี่ยเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศาสดามุฮัมมัดได้บอกว่า ยังประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์มากที่สุดคือคนที่ดีที่สุด ดังนั้นในระยะเวลาที่เราอยู่บนโลก การจะยังประโยชน์มนุษย์ได้มีสองอย่าง หนึ่งด้วยแรง สองด้วยทรัพย์ จริงหรือไม่ครับ และสามด้วยคำพูด สามอย่างนี้แหละครับพี่น้องที่เราจะให้ประโยชน์แก่มนุษย์มากที่สุด ถามว่าวันนี้ เรื่องทรัพย์อะไรอันดับแรก อิสลามไม่ได้สอนให้เราโลภ แต่อย่างหนึ่งสอนให้เรา เป็นคนมี แต่ต้องมีแบบเป็นผู้ให้ หลักการอิสลามจึงมีเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าซะกาต ซะกาตมันคือทรัพย์สิน ที่เราครอบครองเอาไว้จนเกิน limit อัตรา สังเกตนะผมเชื่อว่าพี่น้องสบตเนี่ยทำงานอยู่ในพื้นที่มุสลิม ก็ต้องได้ยินบ่อยๆเรื่องซะกาต จริงๆซะกาตไม่ได้บังคับทุกคน แต่ใครที่ครอบครองทรัพย์สินเอาไว้เกิน limit ที่อัลลอฮ์ขีด เข้าใจ limit ใช่ไหมครับเกินกว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไปแล้วแสดงว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่มีเงินเหลือ เมื่อมีเงินเหลือไอ้ส่วนเกินมาตรงนี้เนี่ย อัลลอฮ์ไม่ได้เอาทั้งหมดแต่หักไป 2.5% เพื่ออะไรครับ อันฟะอุฮุมลินนัสเพื่อยังประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ แต่วันนี้เราบอกว่า ทรัพย์ เราจะจ่ายซะกาตไม่ได้ถ้าเราไม่มีตังค์ ดังนั้นวันนี้อิสลามสอนอย่างหนึ่งว่ามุสลิม มุมินผู้ศรัทธาที่จะยังประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ได้อัสบาบหนึ่งสาเหตุหนึ่งต้องทำงาน ท่านนบีมุฮัมมัดจึงชื่นชมครับ ว่า สองมือที่เปียกสองมือที่เปื้อนจากการทำมาหากิน ท่านนบีเคยชื่นชมซอฮาบะห์สหายของท่านว่า สองมือนี้เนี่ยอัลลอฮ์รักมาก อิสลามจึงบอกเขาเรียกว่าแบกเป็นภาระหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชาย ผู้ชาย ถ้ามีครอบครัวแล้ว หลักการอิสลามอย่างหนึ่งเลยว่าเขาจะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูและดูแลภรรยาและลูกของเขา มีคนถามผมนะครับว่าหลักการอิสลามสอนเนี่ยอาจารย์ ผู้ชายมีอามานะห์หน้าที่อะไรบ้าง เขาบอกอันดับแรกเลยต้องเลี้ยงดูครอบครัว ผู้หญิง ตามหลักการอิสลามเมื่อมีครัวออกเรือนไปแล้ว นางไม่มีหน้าที่ในการหาเงินแม้แต่บาทเดียว สบายนะครับ ผมว่าในโลกไม่มีผู้หญิงคนไหนตั้งเป้าหมายว่าถ้าหนูโตขึ้นหนูอยากเลี้ยงผัวค่ะ แต่ผู้ชายมีฮะ ถ้าผมโตขึ้นหรือถ้าฉันโตขึ้น ตั้งเป้าหมายผู้ชายเลยเราต้องดูแลครอบครัวเราจะถูกสอนตั้งแต่เด็ก พ่อจะสอนแม่จะสอนหนูเป็นผู้ชายนะลูกโตขึ้นต้องดูแลครอบครัว แต่ผู้หญิงเนี่ยเราจะสอนเน้นหนักว่าหนูต้องเป็นแม่และอบรมลูกๆแสดงว่าหน้าที่หลักโดยปกติเลยผู้ชายต้องออกไปหาเงิน วันนี้ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นผู้ชายขี้เกียจทำงาน จนวันนี้ต้องยอมรับครับ บางครั้งคนมาดูพี่น้อง พวกเราบางคน เขาตกใจมากบริหารเวลาเก่งกว่าเจ้าสัว บริหารเก่งเวลามากกว่ามหาเศรษฐี มหาเศรษฐีอยู่บนโต๊ะ เวลาจะพักแทบจะไม่มีเลย มาเจอพวกเราสบายมากชิวๆพี่น้องที่รักอยู่ร้านน้ำชาตั้งแต่9 โมงจนเกือบซูรี เที่ยง เสร็จแล้วประคองนกกลับบ้านออกไปหาอาหารมาให้นกเพื่อบำรุงเสียง ทำยังไงก็ได้ให้นกไม่กลัวคนเพื่อเอาใจและวันหนึ่งมันจะได้ไปแข่งเพื่อชนะไอ้มาได้ จนวันหนึ่งเราบอกว่าถ้าวิถีมุสลิมเราเป็นแบบนี้ ถามพี่น้องอย่างเดียวว่าเลี้ยงนกไม่ได้บาป แต่การให้เวลาบางอย่างโดยเสียเวลาอีกหลายๆอย่างเป็นสิ่งที่ผิด ขอโทษนะครับอิสลามถึงขนาดบอกว่าถ้าละหมาดจนลืมดูแลเมียลูก อิบาดัตจนไม่สนใจครอบครัวอิสลามก็ถือว่าคนนี้ทำผิด เพราะ ทุกอย่างต้องมีความ balance วันนี้จึงบอกพี่น้องให้เข้าใจง่ายๆว่าอันดับแรก การทำงานหาเงินเป็นสิ่งวาญิบที่เราต้องทำนะครับแต่ว่า limit เดียว หาเงินมาได้ มีทรัพย์ได้ ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวแล้วอย่าลืมดูแลสังคม นี่นะครับพี่น้องในจุดมุมมองเรา เมื่อเราเข้าใจแบบนี้การดูแลสังคม อิสลามจึงสอนคุณธรรมอย่างหนึ่งให้เราเข้าใจในการอยู่ร่วมกัน เพราะวันนี้บางครั้งเราไปเจอบางพื้นที่พี่น้องเชื่อหรือไม่เด็กบางคนสุดโต่งมาก ผมไม่คิดว่าผมจะเจอในชีวิตผม คนคนหนึ่งเขาเป็นมุสลิม นะครับแต่ไม่ใช่ภาคใต้อยู่กรุงเทพมหานคร พ่อแม่เครียดมาก เราก็บอกไปคุยกับพ่อแม่เขาบอกอาจารย์ลองคุยกับลูกหนูหน่อย ว่ามีแนวคิดบางอย่างในกรุงเทพมหานครนะไม่ใช่บ้านเรา ผมบอกเราไปคุยกับน้องคิดยังไงน้องบอกคำเดียวตกใจมาก น้องบอกว่า หนูเนี่ยไม่อยากอยู่ในโรงเรียนที่มีคนต่างศาสนิก หนูอยากอยู่ในสังคมที่มีมุสลิมอย่างเดียว จนกระทั่งเด็กคนนี้ลาออกจากโรงเรียน พ่อแม่เครียดมาก ผมเลยถามกลับคำหนึ่งว่าแล้วหลักการของ Islam สอนแบบนี้ใช่หรือไม่ อัลลอฮ์สอนแบบนี้ใช่หรือไม่ ถ้าวันนี้ Islam อยู่ร่วมกับคนไม่ได้เลย พี่น้องดูครับว่าเราจะอยู่ที่ไหน ท้ายสุดวันนี้เราคงไม่พ้นต้องกลับไปอยู่ที่อาหรับ แต่วันนี้เวลาไปดูอาหรับไม่ได้มีแค่มุสลิมอย่างเดียว มีทั้งคริสเตียนมีทั้งยะฮูดมีทั้งนัสรเต็มไปหมดเลย ผมบอกหลัก Islam ไม่ได้ห้าม และอัลลอฮ์ก็เตือนบอกลายันฮากุมุลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ห้าม ในการที่เจ้าจะทำดีกับพี่น้องต่างศาสนิก ที่เขาไม่ได้มาทำร้ายอะไรพวกท่าน เพราะอะไรครับเราอยู่ร่วมได้ในสังคมแต่เป็นจุดยืนอย่างเดียวคุณธรรมมุสลิมเราต้องมี คุณธรรมมุสลิม Islam เราต้องมีนั่นคือการยืนชัด อันใดที่เป็นฮาลาล อันใดที่เป็นฮารอมมุสลิมต้องชัดมาก จุดเดียวครับอย่างอื่นเราร่วมงานกันได้ อย่างอื่นเราทำงานช่วยเหลือสังคมด้วยกันได้แต่อันใดเป็นหลักศาสนา Islam ต้องชัดว่าอันนี้ได้และอันนี้ไม่ได้ ขอบคุณอัลลอฮ์ ที่ให้กฎหมายรัฐธรรมนูญเข้าใจมุสลิมและทุกศาสนา ผมถึงบอกว่าหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นในหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทศกาลอะไรครับจะมีคนโทรมา อาจารย์ทำยังไงครับผอ.ให้ทำอย่างนั้นผอ.บอกแบบนี้ผมบอกว่าก็ต้องแจ้งผอ.ครับ ว่าอันนี้มุสลิมทำไม่ได้ ปัญหาหนึ่งที่เกิดเลยผอ.จะถามกลับแล้วทำไมคนนั้นทำได้ แล้วทำไมคนนี้ทำได้เขามุสลิมเหมือนกันทำไมเขาทำแล้วคุณทำไม่ได้ คำตอบหนึ่งกลับมาแสดงว่า วันนี้คุณธรรมความเป็น Islam ในตัวเรา หลักการชัดเจนแต่คนปฏิบัติไม่ค่อยชัด จุดนี้เองครับพี่น้อง เมื่อคนปฏิบัติไม่ชัดอินชาอัลลอฮ์ ด้วยความเป็นมุสลิมเราต้องแสดงออกให้พี่น้องเห็นว่า ตะอาวะนูอะลัลบิรวัตตักวะ สิ่งใดที่เป็นความดีงาม ช่วยเหลือกันได้หมดเลย แม่ก็เสิร์ฟอัดเหมือนผมไม่ให้พูดเลยนะ ขนมเยอะมากยะซากัลลอฮุค็อยรอนขอบคุณมากครับอัลฮัมดุลิลละห์กินไม่ทันเลย มาชาอัลลอฮ์ยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากถ้าผมกินหมดนี่คือไม่ต้องบรรยายนะอิ่มอย่างเดียว อัลฮัมดุลิลละห์มาก อันนะก็ดังนั้นผมจะบอกอันดับแรก เราต้องทำมาหากินบนพื้นฐานความฮาลาล อะไรคือความฮาลาลสิ่งใดที่อัลลอฮ์อนุมัติ ศาสนาอนุญาตเราก็ทำได้ ส่วนการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ได้หมดในสิ่งที่ไม่ผิดหลักศาสนา ช่วยเหลือกันได้ในสิ่งที่เป็นความดีงาม แต่อันใดที่เป็นหลักการศาสนา เรื่องหลักการปฏิบัติศาสนกิจละคุมดีนุคุม ของพี่น้องคือของพี่น้อง วะลียดีนแล้วของเราคือของเรา อิสลามจึงสอนว่าเราไม่โจมตีเขา เราจะไม่ยุ่งก้าวก่ายเด็ดขาด พี่น้องต่างศาสนิกในที่ทำงาน เขาจะปฏิบัติศาสนกิจของเขายังไงก็แล้วแต่อิสลามห้ามอย่างหนึ่งคือไม่ก้าวก่าย และไม่ไปพูดจาเป็นการสบประมาทหรือใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือหลักเลยครับผมจึงเตือนน้องๆหลายๆคน เวลาโซเชียล ผมเอาง่ายๆถ้าแบบสไตล์วัยรุ่น เรื่องวาเลนไทน์ มุสลิมวัยรุ่นบางคนโพสต์หน้าเฟซเลยว่า อิสลาม ไม่มีวาเลนไทน์ มุสลิมไม่เอาวาเลนไทน์ ผมเข้าใจ แต่ถ้าวันหนึ่ง คนต่างศาสนิกพูดมาว่าเราชาวคริสต์ไม่เอาวันรายอ ท่านจะรู้สึกยังไง เราชาวนัสรอนีไม่มีวันอีด เราจะรู้สึกยังไงพี่น้องไม่เกิดความดีใดๆขึ้นมาเลย ดังนั้นอิสลามจึงสอน เราอยู่ในประเทศ ที่การปฏิบัติศาสนกิจอิสระกันทุกศาสนา ดังนั้นสิ่งใดที่เราไม่ทำหรือทำไม่ได้ เรารู้ในตัวของบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธามุสลิมเรา แต่เราไม่จำเป็นต้องโพสต์หรือประนามหรือคุยในเชิงเป็นอคติแก่พี่น้องต่างศาสนิกเลย ตรงนี้แหละครับพี่น้องที่เราต้องพยายามคงไว้ ของเราให้ชัดของเขาไม่ยุ่ง แค่นั้นเองของเราเราทำให้ชัด จะทำงานจะประชุมจะหารือจะทำอะไรก็แล้วแต่ได้เวลาละหมาดเราหยุดละหมาดหมด นั่นคือความชัดของเรา พี่น้องจะไปอบรมสัมมนา ท่านจะไปประชุม อย่างเดียวเลยมุสลิมอันใดกิจกรรมที่ฮาลาล กิจกรรมใดที่ต้องห้ามเราต้องชัด ไม่ใช่วันนี้ขอโทษนะครับเขาเต้นเราก็เต้น เขาโยกเราก็โยกไม่เป็นไรนานๆที นะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วขอโทษ วันนี้เร็ว โซเชียลเร็วมาก ถามพี่น้องแค่มีคลิปหลุดคลิปเดียว ผู้หญิงใส่ฮิญาบ และออกมาเต้นเพลง คลิปหลุดแค่1 วินาที1 นาทีถือว่าเยอะไป ผมให้แค่3 วินาทีเชื่อไหมเป็นดราม่าเลย และเวลาดราม่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น รู้เท่าไม่ถึงการ ขอโทษอันนั้นปกติ ดีครับผิดก็ต้องขอโทษ แต่เราต้องกันตั้งแต่แรก ถ้าวันนี้เราชัดผมเชื่อว่าในโลกนี้ไม่มีใครบังคับเราให้เต้น คงไม่มีใครเอาปืนจ่อบอกมึงต้องเต้นนะฟาติมามึงไม่เต้นหรอกกูยิงหัวเลยไม่ใช่ หรือบอกเอามีดมาจ่อบอกมึงต้องเอามาเต้นนะถ้าไปบอกไม่ได้ทั้งหมดเราไม่ว่าใครแต่เราตำหนิตัวเราเอง ผมเตือนถ้าผมทำเลวผมก็เลวด้วยตัวเอง วันนี้พี่น้องมุสลิมจึงเตือนด้วยความรักและห่วงใยครับ เราต้องชัดในความเป็นเราและพี่น้องอยู่ในสถานที่หน่วยงานราชการ บททดสอบจะเยอะกว่าคนที่อยู่ในสวนยาง บททดสอบจะมากยิ่งกว่าคนที่อยู่ทำงานของส่วนตัวที่ค้าขายที่บ้าน เพราะอะไรเพราะเราอยู่เป็นสังคมใหญ่ ดังนั้น เราจึงต้องชัดเจนครับในการเป็นมุสลิมที่ชัด อินชาอัลลอฮ์เมื่อปฏิบัติได้อย่างนี้อย่างอื่นเราจะไม่ยากเลย แล้วอย่างเดียวที่ให้พี่น้องเอาไว้ ว่าไม่ยุอัซซิมชะอาอิรัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกใครก็ตาม ที่ให้เกียรติและความยิ่งใหญ่ต่อหลักการของอัลลอฮ์ ให้เกียรติ เข้าใจคำว่าให้เกียรติใช่ไหมครับ ให้ความยิ่งใหญ่ ละหมาดเราปฏิบัติหลักการ Islam เราทำสิ่งใดไม่ได้เราพยายามเลี่ยงฟะอินนะฮะมินตักวัลกุลูบ อัลลอฮ์บอกมันคือความตักวาในหัวใจเราแล้ว แล้วเชื่อเถอะครับพี่น้องใครให้เกียรติหลักการของตัวเองอัลลอฮ์จะให้มนุษย์ให้เกียรติท่าน ผมเคยครั้งหนึ่งพี่น้องที่รักมีเคยเจอ วัยรุ่นมันขึ้นรถไฟ นะ มันละหมาด สมัยก่อนยังรถไฟยังไม่ได้ทันสมัยขนาดนี้ มันยืนละหมาดหน้าส้วม พี่น้องนึกส้วมรถไฟชั้น3ออก เข้าใจไหมเถิบมานิดนึงเป็นบันไดต่อระหว่างโบกี้ และระหว่างเดินไปข้อต่อโบกี้มันเป็น ที่พักนิดหนึ่ง เด็กวัยรุ่นยืนละหมาดตรงนั้นเราก็ดู นะเราก็วัยรุ่นนะตอนนั้นเรายังแพ้มันเลย มันยืนละหมาดไม่มีปูไม่มีอะไรเลยเชื่อไหมครับพี่น้อง มีใครก็ไม่รู้อยู่อีกโบกี้หนึ่งเดินข้ามมาเอาผ้ามาปูให้ ไม่รู้จักกันเลย พอผมดูผมคิดได้เลยพี่น้องไอเด็กนี่ให้เกียรติศาสนาของอัลลอฮ์ มันละหมาด ดูทรงแล้วไม่น่าจะเคร่งอ่ะใส่กางเกงยีนเสื้อยืดอ่ะพี่น้อง แต่มันละหมาด แล้วเมื่อมันละหมาด คนที่ไม่รู้จักมนุษย์คนอื่นเมื่อเขาให้เกียรติหลักศาสนา มนุษย์จะให้เกียรติท่าน จริงๆพี่น้องแม้กระทั่งพระ อันนี้ผมเจอตัวเอง นั่งรถไฟสายใต้ขึ้นกรุงเทพนั่งกับพระผมยังวัยรุ่นอายุ15นะ ละหมาดก็ทำอยู่ แต่อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหจ๋าอะไรขนาดนั้น พระนั่งกับผมไปด้วยนะ หลวงพี่ ขึ้นกรุงเทพด้วยกันหลวงพี่ทักเลยบอกโยมไม่ละหมาดเหรอ อ๋อละหมาดครับพี่แล้วผมเรียกหลวงพี่ไม่เป็นตอนนั้นเราเด็กอ๋อละหมาดครับละหมาดครับ อ้าวพระทัก นะเมื่อพระทักเราต้องไปอาบน้ำละหมาด นะพอจะละหมาดหลวงพี่บอกอีกกิบลัตหันทางนู้น พอเราวิ่งลงกรุงเทพเรามาจากใต้หันทางนู้นเลยลูกหันทางนู้นนะครับโอเคครับขอบคุณครับหลวงพี่ พอเราคิดพี่น้องที่รักหนึ่งที่ได้คิดเลย ธรรมชาติหัวใจบริสุทธิ์ของมนุษย์ทุกคนไม่ว่าศาสนาใดก็ตามชอบในความจริง แล้วชอบในสิ่งที่เป็นความดีงาม ชอบหมดเลยผมถามว่าใจเราวันนี้นะผมให้ง่ายๆวันนี้เราบอกว่าสังคมทั้งหมดเสรี ทุกคนบอกว่าชอบเสรี แต่เชื่อไหมเวลาใครมาละเมิดอะไรสิทธิเราเราไม่ชอบ หรือเวลาบางอย่างลูกเราทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเสรีเราไม่ชอบ ผมถามว่าวันหนึ่งลูกเราใส่กางเกงขาสั้นแล้วเดินออกนอกบ้าน ไม่ผิดกฎหมาย แต่ถามว่าพ่อแม่รับได้หรือไม่ มันพาผู้ชายมานั่งคุยหน้าบ้านกอดคอกันพี่น้องที่รัก ลูกเราอายุ20บรรลุนิติภาวะ ไม่ผิดกฎหมายเพราะมันไม่ได้ปั๊มลูก มันมากอดเต็มใจในการจับมือเต็มใจโดนกอดถามว่าพ่อแม่ ด้วยฟิตเราะห์ธรรมชาติความเป็นพ่อแม่เราดูเรารับได้หรือไม่ แล้วมันหมดเสรีไง พ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ยุ่งไม่มีอะไรเลยจริงๆลึกๆหัวใจมนุษย์รับไม่ได้กับของชั่วครับ แต่เราโกหกตัวเองว่าเรารับได้ เหมือนวันนี้ความเป็นไปในสังคมอินชาอัลลอฮ์ผมเชื่อเสมอว่า ขอแค่เรายืนหยัด ในคุณธรรมความดีไม่ว่าพุทธหรือมุสลิมก็ตาม ยืนหยัดในคุณธรรมความดีแล้วท้ายที่สุดความดีมันจะไปเจอกันครับ แล้วเมื่อใดความดีไปเจอกันพี่น้องจะเข้าใจว่า หลักการ Islam ที่อยู่ณวันนี้ ยอมรับครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ ด้วยอัสบับสาเหตุผมไปบรรยายไปดาวะไปบรรยายในหลายๆพื้นที่ บางครั้ง สื่อออกไปข้างนอกสื่อตะวันตก สื่อโดยรวม รูปลักษณ์ออกมาแบบนี้ มีเขาแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ หนังตะวันตกกาไปแล้วว่านี่คือโจร นี่คือคนที่น่ากลัว นี่คือคนที่ไว้ใจไม่ได้ ผมจึงเตือนน้องๆเวลาเล่นเกมดูสิครับตัวละครเกม ฝ่ายชั่วยังมีเขาเลย พี่น้องดูและถามว่าวันนี้เราจะไปนั่งคุยอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ครับผมไม่ใช่งั้นผมบอกกับพี่น้องทุกคน ว่าเราไม่ต้องคุยอะไรเลย เราไม่ใช่ลองกองตันยงมัดไม่ต้องโฆษณา ถ้าเรามั่นใจว่าเราคือเพชร อยู่ที่ไหนก็ต้องเป็นเพชร แต่ถ้าเราเป็นขี้ขอโทษนะครับ ต่อให้เคลือบทองวันหนึ่งทองก็หลุดครับพี่น้องที่รัก และหลักการ Islam ผมสอนบอกอย่างเดียวว่า ยืนให้มั่น ปฏิบัติความดีให้มั่นไม่ว่าท่านจะเป็นพุทธหรือมุสลิมเพราะความดีคือความดีครับ แล้ววันหนึ่งสังคมจะรู้ว่าที่อยู่ข้างหน้าฝุ่น PM หรือหมอกเบตงครับ อินชาอัลลอฮ์เราไม่ต้องไปอธิบายว่านี่ฝุ่น PM เพราะคนอธิบายก็แย่เหมือนกัน เข้าใจว่าแย่ไหมฮะกว่าจะแยกฝุ่นแยกหมอกไอ้นี่ตายพอดีพี่น้องสำลักควันหมดเลย ถึงเวลาถึงจุดหนึ่งเราจะรู้ครับว่าอันใดเป็นฝุ่นและอันใดเป็นหมอก ความดีคือความดีจึงบอกพี่น้อง ฉะนั้นสรุปทั้งปวงนะครับ หนึ่งภาระหน้าที่ทุกคนมี แล้วทั้งหมดต้องรับผิดชอบในหน้าที่ นะระบบเข้างานตอกบัตร8 โมงเช้าเข้างาน9 โมงเย็น9 โมงเช้าไม่ใช่ เข้าใจไหม จากมุสลิมที่แท้จริงอันนี้ผมไม่ก้าวก่ายต่างศาสนิกอื่น คุยมุสลิมกับมุสลิม วินาทีเดียวอัลลอฮ์ก็คิด เมื่อเราให้เขาแล้ว เขาว่าจ้างเราแล้ว วินาทีเดียว ที่เราไม่มีอามานะห์วันกิยามะฮ์อัลลอฮ์สอบหมดเลย ผมเคยสอนหนังสือ ในโรงเรียน10 กว่าปี ตลอดจนช่วงหลังต้องออกบรรยาย นะ เชื่อไหมพี่น้องเวลาบรรยาย ทางโรงเรียนบอกว่าอาจารย์บรรยายเต็มที่เลย เงินเดือนผมได้เท่าเดิม เงินได้ เหมือนกับผมมาสอนทุกวันเลย อยู่ไปอยู่มาพี่น้องที่รัก แอดเมียผมบอกว่า รู้สึกเดี๋ยวเราจะกลายเป็นอธรรมเขาเพราะว่าไอคนที่สอน มันเหน็ดเหนื่อยของเราไปบรรยายผมบรรยายอย่างเก่ง1 ชั่วโมงผมกลับบ้านแล้ว ทำหนังสือส่งโรงเรียนหน่วยงานที่เชิญผมส่งโรงเรียนคือจบ แอดเมียว่า เดี๋ยวมันจะกลายเป็นอธรรมเขา สอนเล่มคนอื่นผมไปบอกทางโรงเรียน โรงเรียนให้ครับอ้าวถ้าอย่างนั้นอาจารย์สอนได้แค่สอน2 วันพอมาแค่2 วันโรงเรียนใจดีมาก คิดเป็นระบบเลยมาวันไหนได้เงินวันนั้น อยู่ไปอยู่มาไม่ทันเหมือนกัน2 วัน สุดท้ายเรารู้สึกถ้า อัสตัฆฟิรุลลอฮ์มาอัพนะครับถ้าผมยังอยู่ อินชาอัลลอฮ์ผมก็เชื่อว่าเงินผมก็ยังได้ แต่จุดเดียว ที่กระดาษอายและเวลาไอ้ เมียผมบ้างเมียผมแอดเมียมาพูดแอดเมีย เขามีแอดมินผมมีแอดเมีย เวลาคุยมุซาการะคุยกันสิ่งหนึ่งที่เราได้สำนึกเลยเราบกพร่องในอามานะห์ตรงนี้ สุดท้ายเมื่อเราทำไม่ได้เราต้องปล่อยครับ จึงลาออกดีกว่า เมื่อลาออกอัลฮัมดุลิลละห์กับเด็กผมก็ไม่ต้องรับผิดชอบไม่อย่างนั้นต้องยอมรับผมใช้คะแนนเด็กยังไงในเมื่อผมไม่ได้ไปสอน เมื่อให้ไม่ได้ต้องนั่งเทียนอย่างเดียวครับเด็กจึงชอบถ้าช่วงนี้อุสตาซอับลีสอน เพราะอะไรไม่เป็นไรอุสตาซไม่ก็อยู่คะแนนเอาไปเลย แค่ทำงานส่งบอกไม่ได้ท้ายสุดคือการบกพร่องจึงเตือนตัวผมและพี่น้องด้วยนะครับ ถ้าเราคิดจะทำแล้วทำให้ดีที่สุด เพราะทุกวินาทีนั่นคืออามานะห์ที่เราต้องตอบกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ อินชาอัลลอฮ์แล้วมุสลิมอย่างหนึ่งต้องตรงเวลานะ เพราะอัลลอฮ์ใช้ให้เราตรงเวลา นัดประชุมต้องตรงเวลา นัดทำงานต้องตรงเวลา เพราะการละหมาดอัลลอฮ์สอนให้เราตรงเวลา อันนี้คือเตือนเลย ไม่มีขบวนปลาก็อันไหนนัด9 โมงแล้วออกได้9 โมง นัด9ออก10นัด10ไปเที่ยง นัดเที่ยงเจอบ่าย มุสลิมเสน่ห์อย่างหนึ่งคือเวลาครับ อินชาอัลลอฮ์อย่าให้เขาระอา บอกอย่างเดียวอย่าให้เขารู้สึกว่า นัดผิดนัดนัดแล้วเลทไม่มีอุปสรรคไม่ได้ อย่างเดียวนะครับเวลากานัตอัลัลมุมินีนกิตาบัมเมากูตะ เพราะการละหมาดถูกกำหนดเวลาที่ชัดเจนมุมินต้องมีระเบียบวินัยครับอินชาอัลลอฮ์